สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ I SEE U นะครับผมรายการที่จะบอกเรื่องราวผ่านคลิปวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมหาลัย กิจกรรมคณะ กิจกรรมชมรม ออกค่ายขึ้นแสตน ซ้อมลีดหรือละครเวทีนะ เราจะนำมาบอกนะครับยิ่งกว่าเรื่องจริงผ่านจอยครับ วันนี้นะครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับบอสครับผม โดยในรายการนี้นะครับเพื่อนๆสามารถส่งคลิปวิดีโอนะครับความยาวไม่เกิน สอง นาที และ upload ลง ยูทูป และส่งมาตามข้างล่างนี้นะครับผม ไปที่ช่วงแรกเลยนะครับ ช่วงคลิปเฉานั่นเองครับเป็นช่วง ประเดิมด้วยคลิปแรกนะครับเป็นคลิปจากกองสันทนาการนะครับที่ไปออกค่ายยุวชนธรรมศาสตร์ร่วมสืบสานตำนานท้องถิ่นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมโดยคลิปชิ้นนี้นะครับมีการโชว์เสียใจแต่ไม่แคร์ด้วยครับซึ่งเป็นการเลียนแบบคนคนหนึ่งจากใน ยูทูบ นะครับซึ่งจะเสียใจยังไงจะฮายังไงไปติดตามกันเลยดีกว่าครับผม
จบแล้ว ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
และสำหรับช่วงที่สองนะครับเป็นช่วงคลิป Battle ครับ ซึ่งเราจะนำเอาคลิป สอง คลิปนะครับมา battle กัน ซึ่งในเนื้อหาของคลิปเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ อาจจะเป็นสีสันต่างๆ นานานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะเอาคลิปของทาง tufolksong และ tuband มา battle กันครับ ซึ่ง สอง ชมรมนี้นะครับถือเป็น สอง ชมรมที่มีความขึ้นชื่อในด้านดนตรีมาก จะน่าสนใจขนาดไหน จะ battle กันมันขนาดไหนนะครับ มาชมกันครับผม
เธอมีไหม รักคงมาเปลี่ยนชีวิตของฉันที่คืนไป ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันเราจะรู้ ไหม รักใจเธอได้เจอเธอ อยากรู้จะคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันในคืนสักที
ช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงคลิปทำดีครับผมซึ่งใน ผมซึ่งในช่วงนี้นะครับจะมีคลิปวิดีโอครับที่เพื่อนๆแอบถ่ายการทำความดีของแต่ละคนนะครับซึ่งเป็นการทำความดีเพื่อสังคมและเพื่อประชาชนนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับคลิปทำดีของพวกเรานะครับเป็นคลิปมาจากทูตกิจกรรมมหาวิทยาลัยของพวกเรานะครับซึ่งในตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงคัดเลือกทูตประจำปีนี้อยู่ด้วยครับทีนี้มามาดูกันครับว่าทูตกิจกรรมของพวกเราจะทำความดียังไงทำเพื่อสังคมยังไงทำเพื่อประชาชนยังไงจะน่าสนใจขนาดไหน ติดตามกันครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่เฟิร์น
ที่ศูนย์พักพิงของสัตว์นะคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราทูตปีหกเจ็ดและหกแปดนะคะ จะมาทำกิจกรรมนะคะ ดูแลน้องหมานะคะ ก็ยังไงก็ติดตามพวกเราได้ข้างในเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone.
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ห้องลงทะเบียนนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี้ยเราก็จะไปเดินชมกันว่าต่อไปเนี่ยเราจะพาไปสำรวจอะไรต่อเชิญเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
It's not unusual to be loved by anyone.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้องที่เก็บ
ห้องที่หนึ่งห้องเก็บหมาค่ะ
ใช่
ก็จะมีหมาตั้งแต่ตัวเล็กๆใช่ไหมพี่
ตอนนี้ ใช
จนแบ่บตัวใหญ่ๆ แล้วก็เขาก็จะมีแบบบอกไว้ว่าแบบหน้ากรงเป็นยังไง แบบเราต้องไปหาพาไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ตัวนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าใคร
ก็คือเขาจะมีเหมือนเป็นป้ายชื่อหรืออะไรเงี้ยบอกเอาไว้ค่ะ เพื่อให้รู้ว่าแบบตัวนี้เป็นเป็นของใครอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีบางกรงที่แบบ อย่างเงี้ยค่ะ เว็บเช้าก็คือต้องพาไปหาไปหาหมอไปหาสัตวแพทย์ที่จะประจำอยู่ที่ห้องข้างๆห้องลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะมีบางตัวที่แบบต้องป้อนยาหรือทำแผลอะไรอย่างงี้ก็จะติดไว้ที่หน้ากรงหรือว่าถ้าตัวไหนดุก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะติดเอาไว้
อุ้ย
ตัวนี้ดุตัวนี้ดุนะคะ หน้าตาดูเรียบร้อยมากๆเลย
บางจริงๆบางตัวมันก็ถ้าเข้ามาแรกๆเงี้ยมันก็จะดุอะค่ะจะเห่าเห่าเห่าก็จะกัดแต่ว่าถ้าไปสักพักหนึ่งก็เหมือนกับ
แบบมันจะนิ่งลง
มันจะนิ่งแล้วก็บางทีมันก็บางตัวมันก็แค่แบบเห่าเพราะอยากออกมาเที่ยวเล่นข้างนอกก็มี
It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you,
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ขี้ระแวงหมาขี้ระแวงพี่วิ
ขี้ระแวง ตัวนี้ขี้ระแวงตัวนี้ขี้ระแวง
เฝ้าระแวงภัยน้ำท่วม
อะไรนะ
หมาตัวนี้เป็นหมาขี้ระแวงภัยน้ำท่วมนะคะ
ไหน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 สาธิตที่มันขี้ระแวงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยขี้ระแวงคืออะไรอ่ะคือแบบ มันจะแบบ
ตนกไงขี้ตนกอะไรอย่างเงี้ย
But when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone.
และนี่จะเป็นห้องหมาตัวใหญ่นะครับ ก็จะมีหลาย เขาจะแบ่งแยกไซส์กันหลายๆไซส์นี่จะเป็นห้องใหญ่ที่สุดนะครับ
หมาตัวใหญ่ค่ะ
ตัวนี้เหรอ
ตัวใหญ่ อันนี้คือหมาตัวใหญ่นะคะ
อ๋อ
ก็จะมีบางตัวที่แบบมาอยู่ด้วยกันแล้วถ้ามันดุดุมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้มันอยู่ด้วยกันค่ะ คือตอนแรกอะเราไว้ข้างล่างหมดเลย เราเพิ่งย้ายขึ้นไปข้างบนนะคะก็แบบค่อยๆย้ายก็ย้ายตัวเล็กก่อนแบบถ้าตัวเล็กตัวไหนที่มันแบบมันอยู่ด้วยกันกับตัวอื่นเราก็อาจจะไม่ย้าย
ตัวนี้คือมันดุเนี่ยครับ
ค่ะ
ไปดูหมาหล่อข้างในกันค่ะ ไปดูหมาหล่อข้างในกันค่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้หล่อมาก
ตัวไหน
ตัวนี้หล่อ ตัวนี้หล่อ
เอ้ย กินน้ำอยู่ด้วย
เนี่ยตัวนี้ที่หล่อ
ตัวใหญ่มาก
หมาตัวนี้หล่อมาก ถ้าเราเป็นหมาตัวเมียเราจะจีบตัวนี้ จริง
It's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you'll find it happens.
ก็เมื่อกี้ใช่ไหมคะเราก็ได้ดูไปแล้วว่าแบบมีหมาน่ารักน่ารักเต็มเลยสงสารหมามากๆแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกชั้นสองนะคะหมายังไม่หมดแค่นี้มีอีกก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะไปดูกันเลย
All the time. Love will never do what you wanna do. Why can't this crazy love be mine?
นี่ก็เป็นห้องสุนัขดุนะครับ ที่เอ่อเขาต้องพาเดินเรื่อยๆเพราะว่าจะลดความเครียดของสุนัขนะครับสุนัขก็เครียดเหมือนคน
แต่ว่าห้องนี้นี่เจ๋งสุดคือตัวนู้นที่อยู่ริมห้องนู้นต้องไปชมกันค่ะตัวอะไรมาดูมาดูกัน
ก็จะมี ไม่ดุไม่ดุแต่ว่าพอตอนกลับเข้ากรงเนี้ยจะจะหันมากัดอย่างเดียวเลยคือมันจะไม่ยอม
ห้องนี้นะคะคุณมั่นใจหรือเปล่าคะคุณมั่นใจหรือเปล่าคะถ้ามั่นใจเปิดได้นะคะ แต่เราไม่มั่นใจค่ะ
ฟังเสียงฟังเสียง
สองตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะเข้าฟูห้องเป้เนี่ย
อ๋อตัวนี้มันจะชอบเห่าเพื่อลดความสนใจ
เรียกร้องความสนใจ เหมือนคน
เรามาน้อย
อ่ะแล้วงานแล้วครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูโซนที่เป็นหมาแม่ลูกอ่อนแบบว่า มีลูกตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเราก็จะไปเข้าสู่โซนแบบกิ๊ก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 จิบิจิบิกันโอเคไปกันเลยค่ะ
Unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. But if I get
เอาละครับตอนนี้พวกเราก็อยู่ในห้องของแม่สุนัขกับลูกสุนัขนะครับ
เป็นห้องแม่ลูกอ่อนน่ารักมากเลย
น่ารักมากเดี๋ยวพามาดูลูกอ่อนกันดีกว่านะครับ
Find that you've changed at any time. It's not unusual to find that I'm in love with you. Whoa, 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 oh, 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 whoa, whoa, oh, oh, whoa, whoa, oh, oh.
ก็จะสังเกตว่าที่นี่เนี่ยมันก็แบบเป็นที่พักพิงของสุนัขเต็มหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่
คือต้องดูแววตาของมันนะครับแววตามันทุกทุกตัวคือแบบจะแบบอยากเฮ้ยตัวนี้จะออกตัวนี้จะออกตัวนี้จะออกได้จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วจับไว้จับไว้
อ่า
มาหลุดมาหลุด
หลุดออกมาได้ยังไง
เมื่อกี้เป็น Prison Break นะครับ Prison Break
เรา caught on tape เมื่อกี้เท่มากจริง
สุดยอด
ก็เนี่ยจะสังเกตว่าหมาทุกตัวเนี่ยมีแววตามีอยากออกมากันทุกตัวเลยเนาะนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็
อยากแบบอยากให้ใครใครว่างๆอะไรเงี้ยก็มาช่วยกันได้ใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะจบรายการไปเราก็จะมาอธิบายกันแล้วกันว่ามาที่นี่ยังไงได้บ้าง
อ่ะ
มายังไงดีอะนะ
แท็กซี่
แท็กซี่เหรอนั่งแบบว่ามาแมนสี แล้วก็พอมาแมนสีแล้วเนี่ยก็จะเจอแบบเจอแยกแมนสีเนาะ
ใช่ มันจะไปมันจะอยู่ตรงสี่แยกแมนสีค่ะ ตรงนั้นมันจะเป็นการประปาเก่า
การระบาดนครหลวงเก่าใช่
ใช่ เข้ามาจะเจอแทงน้ำมันใหญ่ๆแล้วก็พอ
ซึ่งแบบเห็นเด่นชัดมาก
ใช่ เข้ามาก็มาที่จุดรับลงทะเบียน สิ่งที่สังเกตได้คือจะเห็นหมา แล้วก็จะได้กลิ่น ได้กลิ่นของหมาถ้าคุณได้กลิ่นแปลกๆคุณมาถูกแล้ว
ถูกเป๊ะเลยทีเดียว
นั่นแหละก็นะคะ
ก็แบบว่ามันก็มีทุกวันเลยครับเขาต้องการอาสาสมัครทุกวันอย่างเงี้ยก็มีรอบมีสองรอบใช่ไหมก็คือรอบเช้าแปดโมงเช้าแล้วก็รอบบ่ายบ่ายสองโมงเย็นทำอะไรบ้างครับแต่ละรอบ
รอบบ่าย ก็รอบแต่ละรอบก็คือมาให้อาหารหมาทำความสะอาดกวาดล้างกวาดล้างกวาดรองกรงหมาพาหมาไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาหมาไปฉีดวัคซีนแล้วแต่แล้วแต่
อืม ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะสำหรับคนที่แบบอยากช่วยอะไรน้ำท่วมเงี้ยนอกจากจะช่วย คือมันเห่าดังมากเลยจริงๆอ่ะเราต้องอยู่เข้ามาใกล้กล้องอ่ะ
อ่านอกจากจะช่วยคนแล้วเนี่ยก็จะช่วยน้องหมาสี่ขานะที่แบ่บว่า
ใช แววตาเขาเศร้ามากจริงๆอยากจะบอกว่าแววตาทุกคนแบบเฮ้ยอยากช่วยอ่ะจริงๆอะไรอย่างงี้
นั่นแหละก็มาช่วยกันเยอะๆนะคะ อ่า
อยากเซ
<laughs>
I'll hold the door, please come in and just sit here for a while. This is my way of telling you I need you in my life. It's so cold without your touch. I've been dreaming way too much. Can we just turn this into reality? 'Cause I've been thinking about you lately. Maybe you could save me from this crazy world we live in. And I know we
และสำหรับรายการ I C U วันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับโดยถ้ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากส่งคลิปวิดีโอมานะครับก็สามารถส่งลงมาตามข้างล่างนี้ได้นะครับผมครับและสำหรับวันนี้นะครับผมพิธีกรบอสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ